ที่ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม จิตรกรพิกเซลเดี๋ยว ดังไปหน่อย โอเค เราจะใช้ชื่อว่าอะไรดีอะ เอาเป็น คุก กี้ เดี๋ยว เขียนผิด คุก กี้ จิ้ม นมแล้วกัน โอเค นี่นะ เอาจริง อะไรดีอะคุกกี้จิ้มนมเหรอ เอาจริงดิเอาชื่อนี้แหละไม่เป็นไร เลือกสีอะไรก็ได้นะคะ กระโดดเลย โอเคคุกกี้จิ้มนมมาแล้ว โอเคเดี๋ยว เรานะคะใส่อย่างนี้ เอาผมแบบว่ายังไงดี มันน่ารักมากเลยเอาผมแพรวๆแล้วกัน เอามาใส่ โอเคใส่ชุดนี้แหละหรือจะใส่ชุดไหน ใส่ชุดนี้แหละเนาะ เพราะของขวัญไม่ถูกใจผมเท่าไหร่เลย สีดำมีไหมสีนี้ ดำโอเค คุยเองด้วยนะโอเคเดี๋ยวเราไปโจทย์แรกกันเลย ดาตาตาดาดาตาตาดาดาตาตา โอเคนิ้ว ห้องนี้มี11 เอ้ย10 คน แปลกๆ ห้องนี้น่าจะหยาบคายนะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เราไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย นิ้วเอาแบบไหนดี แบบว่าเป็นมือยื่นมาไหม ก็แบบ วาดไม่สวยเลย นิ้วใหญ่มาก เดี๋ยว ลองไปใกล้ๆ4 นาทีแล้ววาดนิ้วยังวาดไม่ได้เลย ทุกคน เนี่ย นิ้ว นิ้วก้อยเล็กๆ แล้วก็นิ้วนาง นิ้วกลาง นิ้วชี้ นิ้วโป้ง มือมาเล็กหน่อย โอเค แล้วก็ไป เดี๋ยว แล้วก็นิ้วโป้ง ลงมาหน่อย เย้ <laughs> นิ้ว ตลกมาก แรงเงามั่วๆเหมือนเดิม แรงเงาแบบแค่นี้พอ โอ้ มันไม่สวยเลย จะแรงเงาไงดีอ่ะ นิ้วมันจะแดงๆใช่ไหม หรือเราจะเอาอย่างนี้ดี มันแดงๆอย่างเงี้ย เอาไม่ได้ โอ้ไม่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 ได้ จะสีแบบนี้ดีไหม ได้มากเลย เอาสีไงดีอะคุณผู้ชม แบบนี้มันก็เข้มไปถูกไหม งั้น คือนิ้ว จะวาดยังไงดีอะ วาดไม่ถูกเลย โอเค เห็นคนอื่นเขาวาดกันแบบเนี้ย เอามือขึ้นมาอย่างเงี้ย โอเค แล้วก็ค่อยมาฉลับปลายนิ้วนะคะ โอเค เราเพิ่งเริ่มเล่นนะคะ ก็ที่หัวใจน้อยนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะเราเพิ่งโหลดมา ที่เราลบไปแล้วเราก็แบบรู้สึกว่าอยากวาดรูป โอ้ มือโคตรยาว <laughs> แล้วก็ตรงนี้จะเป็นฉากหลังเป็นสีฟ้ากัน โอเค มีแหวนด้วย มีแหวน มีแหวนด้วย แหวนเขาจะอยู่กันนะ นิ้วนาง เอานิ้วนางนะ เอานิ้วไหนเป็นนิ้วนางดี เอานิ้วไหนดีอะ โอเค มีแหวนด้วย กำไลข้อมือ นี่ จะทันไหมนะ ไม่เป็นไร สงสัยว่าไม่สวยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ฝีมือมีเท่านี้ <laughs> เท่านี้จริงๆ สีโก้ เฮ้ยลืมเล็บลืมเล็บไม่นะ เฮ้ย เคนไม้เคนไม้เคนแป๊บนึงไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ไม่ทันไม่ทัน ไม่ต้องหวานหรอก ไม่ทันแล้วนะคะ เฮ้ยคนนี้ <laughs> นิ้วเดียว อ๋อคนนี้ก็สวยนะ นี่คือ เอเออีอีเอเอนี้ด้วยเหรอคะ อันนี้ก็สวย อันนั้นก็สวย What the fuck หันหันหัน อันนี้นิ้วอยู่บนอากาศ โอ้ย เสียงแบบว่าอะไร แหบสุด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  ปืด โหมา1คะแนนยังไม่มี เราจะให้ใครดีตัดสินไม่ถูกให้เราไหม จะให้เรา ฉันให้คนนี้แล้วกันค่ะ เจมีแล้วมีหนัง ไม่มีใครเราเลยแล้วกัน แมวสีเทา อันนี้อะไรเนี่ย My V เว อะไรอ่านไม่ออก อันนี้ สวย อันนั้นก็สวยนะแต่อันนี้สวยกว่าแต่ว่าแบบมันมีเล็บๆไง มันมีเล็บๆนะคะ อันนี้แบบเล็บอมมากนะ แมวนี่เราชนะเราไม่มีมือ ขอเถอะ ฉันขอ ต่อไป ท้องที่ ท้องที่ เราว่า เดี๋ยว ท้องที่มันเป็นยังไง ท้องที่เราจะวาดแบบว่าเป็นวิวแล้วก็มี ต้นไม้เป็นท้องที่อะไรอย่างนี้ไหม ไม่ออกเดี๋ยวนะ ท้องที่ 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 เนี่ยน้องบิวโสดค่ะ เนี่ยถ้าทักแบบนี้แสดงว่าต้องแบบว่าต้องการคนมาจีบนะคะ แน่ๆ เอ้าหน้าต่าง What the อุตส่าห์คิดออกแบบหน้าต่าง หน้าต่างยังไงดี แบบว่าน้ำตาลน้ำตาลอย่างเงี้ยแบบ ไม้ไม้อ่ะ ไม้ไม้เอ้ย น้ำตาลน้ำตาล เอาแบบว่าไม้ไม้ ไม้ไม้อย่างนี้เลย ไม้ไม้อย่างนี้แล้วก็ ตัดลงมา ก็ อย่างนี้ โอเค ต่อไปก็จะเป็นสีฟ้า สีฟ้า อย่างนี้ต่อไปเฮ้ยอย่า บอกว่าใครอยากเป็นเพื่อนอาทอและส่วนเลือก เอ๊ะอะไรก็ไม่รู้ อาทอ PPAP แล้วต่อไปนะคะเราก็จะทำเป็นแบบว่าเป็น ดำๆหน่อย อย่างนี้นะคะเราก็จะทำเป็น แบบว่าขอบบ้านอะไรอย่างนี้นะเห็นไหม เป็นขอบบ้านนะคะ โอ้ยเมื่อย เวลา จะพอเปล่าเนี่ย เมื่อยอ่ะ คุกกี้จิ้มนมต้องแพ้ไม่ได้ คุกกี้จิ้มนมจะแพ้ไม่ได้ คุกกี้จิ้มนมยังมีเวลา คุกกี้ยังมีเวลานะจ๊ะ โอ้ย ทำไงดีอ่ะ ทำไงดีอ่ะ ต่าง ไม่พอแน่เลยเวลา ไอเวลา โอ้ยทำไมจิ้มไม่โดนวะ โอ้ย เครียด วันนั้นเขาวาดอะไร